ด้วยเหตุใด ทั้งๆที่ข้ามีบ่าวไพร่มากมาย มีเมียถึงสองคน แต่มารดาเล่า จะต้องอยู่กับไอ้ขุนช้าง กายนั้นก็อัปลักษณ์ สันดานก็โหดร้าย ค่ำนี้กูจักไปรับแม่กูคืนมา ท่านแม่
ช่วยด้วย ขโมย
แม่ แม่ ข้าเอง
พลายงามลูกแม่ เจ้าเองหรอกหรือ เหตุใดจึงมาในยามวิกาลเช่นนี้ หากขุนช้างตื่น เจ้าจะเดือดร้อนนะลูก
ข้ามาเพราะข้าคิดถึงท่าน รอบกายข้านี้มีทุกอย่างพร้อมสรรพ ทั้งยศศักดิ์ อยากได้สิ่งใดก็หามาได้โดยง่าย ขาดแต่เพียงแม่นี้ที่ลูกหาเท่าไหร่ก็หาได้ไม่ ยิ่งท่านต้องมาอยู่กับคนทรามเช่นนี้ ลูกยิ่งทุกข์ใจนัก ท่านแม่กลับไปกับข้าเถิด
ลูกแม่ แม่เศร้าใจเจียนตาย ในชีวิตแม่ ไม่มีอะไรสำคัญเท่าลูก ทุกวันนี้แม่ก็ทุกข์ใจ ที่แม่มาอยู่ที่นี่ ก็เพราะถูกขุนช้างฉุดมา ไม่ได้เต็มใจ ตอนนี้ลูกก็เป็นถึงหัวหมื่นมหาดเล็ก เหตุใดจึงไม่ไปกราบทูลแก่พระพันวษาฟ้องเอาแม่คืน ไม่ใช่ลักแม่กลับไปเช่นนี้
ไอ้ขุนช้างมันมีดีที่ส่วนใด แม่ถึงได้หลงรักมันนัก ลูกอุตส่าห์มาถึงที่นี่ จะให้แม่กลับไปด้วย หรือจะต้องนำไปแต่ศีรษะเดี๋ยวเพียงร่างไว้ที่นี่
พลายงามลูกแม่ ตัวแม่นี้ไม่ได้รักขุนช้างเลย แต่ที่ไม่ยอมไป เพราะเกรงว่าลูกจะเดือดร้อน แต่ถ้าลูกเห็นว่าดีงามแล้ว เอาล่ะ แม่จะไปกับลูก
ถ้าเช่นนั้นรีบเถอะท่านแม่
วันทอง วันทอง ไอ้อีตัวไหนอยู่ข้างนอก หาเมียกูที
เจ้าค่ะมาแล้วเจ้าค่ะ เจ้าค่ะมีอะไรหรือเจ้าคะ
วันทองเมียกูหายไปไหนมึงจงไปรีบตามเมียกูมาบัดเดี๋ยวนี้ไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ มีพบเลยเจ้าค่ะ
อะไรกัน ให้คนตั้งมากมายหาไม่พบเลยนะหรือ เฮ้ยนั่นใครอ่ะมายืนรอบๆๆแถวนี้ อ้าวมือวิเศษหรอกหรือมาที่นี่ด้วยเหตุอันใด
เนื่องด้วยจมื่นไวยวรนาถเจ็บไข้อยู่หลายวัน จึงใคร่ขอนางวันทองไปดูใจ ขอท่านอย่าได้เป็นกังวล หากหายดีแล้วจะรีบพากลับมาโดยไว
ไม่เป็นไร เมื่อเหตุเป็นเช่นนี้ข้าก็อุ่นใจ แม่ลูกควรจะได้อยู่ร่วมกัน มีเรื่องขัดสนอันใดก็บอกข้าด้วย
ถ้างั้นข้าขอลา
เชิญเถิด โอ้ ไอ้เจ้ามือหน่อยคิดว่ามียศศักดิ์มาแต่ไหน คิดจะทำอะไรก็ทำคอยดูกูจะเอาให้หนัก